ดีนะคะดิฉันก็อดเก็บภาพอีกไม่ได้นะคะพอดีดวงอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีเลยนะคะก็เลยถือโอกาสเก็บภาพ ดวงอาทิตย์ในแดนอสงไขยนะคะกำลังขึ้นนะคะ นี่นะคะ อาจจะดู นะคะที่ท่าเรือโยโกฮาม่านะคะบนเรือจำลองนะคะที่เราเมื่อกี้ได้ถ่ายให้ดูนะคะนี่อีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ ก็ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นมีคนได้เก็บภาพตามเรานะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปเก็บให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ดิฉันลงมาอยู่อีกชั้นหนึ่งแล้วนะคะจะมองไม่ค่อยเห็นแลนด์มาร์คเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้ดิฉันไปอยู่ตรงหัวเรือด้านนู้นเลยนะคะ อยู่บนสุดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะเก็บภาพให้ดูนะคะ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น ขึ้นแล้วนะคะดวงอาทิตย์ ค่ะสะพานก็เป็นสะพานเรนเจอร์นะคะ อันนี้เราซูมไม่ได้นะคะ ใช้กล้องอีกตัว แล้วก็จะซูมให้ดู หนาวนะคะหนาวหนาวมากนะคะตอนนี้เดี๋ยวถ้าดวงอาทิตย์ ขึ้นอ่าเลยสะพานไปแล้วดิฉันก็จะย้อนกลับมาถ่ายให้ดูตอนนี้เราซูมให้ดู ใกล้ๆเลยนะคะว่า นี่คือท่าเรือโยโกฮาม่า เมืองโยโกฮาม่า Japan นะคะ เรือ นะคะอยู่บนผิวน้ำตอนนี้ก็เป็นร้านอาหารไปแล้วนะคะต้องหน้าเทศกาลก็โอเคอยู่นะคะก็มาดื่มด่ำแล้วเรือนี้ก็เป็นเรือสำราญนะคะได้ อ่าออกทานอาหารนะคะคนละ สองหมื่นกว่าเยนนะคะถ้าหากว่าไม่ทานอาหารก็รู้สึกว่าจะอยู่ในประมาณ สี่พัน เยนหรือว่า สองพัน เยนไม่ทราบนะคะดิฉันมานานแล้วค่ะสองปีสามปีที่แล้วนะคะนี่เป็นเรือ อีกอ่าเรือที่จะออกไป ด้านโน้นก็จะเป็นท้ายสุดแล้วนะคะที่ อ่าลงมา ข้างล่าง นี่เราซูมให้ดูนะคะตึกแลนด์มาร์คที่เป็น อ่า คนที่โยโกฮาม่าสมัยก่อนดังมากเลยนะคะยี่สิบกว่าปีที่แล้วตึกแลนด์มาร์คนะคะก็ผู้คนจะขึ้นไปชั้นบนสุดส่องดูภูเขาไฟฟูจิ หลายๆอย่างนะคะก็ วันนั้นเราได้ไป ตึกอ่า ไมโยคุระนะคะไปออนเซ็นแต่วันนี้เราไม่ไปเราคงกลับนะคะ นี่เราถ่าย เดี๋ยวดวงอาทิตย์ขึ้นด้านโน้นแล้วดิฉันก็จะกลับแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บภาพไว้ถ่ายให้ดูเรือนะคะ นี่นะคะบรรยากาศที่มีเรือ แล้วดวงอาทิตย์พอดีอยู่ตรง นี้พอดีนะคะ ตรงแสง ไม่ทราบว่ากล้องอาของ iPhone โดยตรงนี้จะสวยไหมนะ ค่ะมีเรือแล้วก็ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น ถ้าใคร จะดูดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า เวอร์ชันนี้แน่นอนชัวร์เลยนะคะว่าเช้าแน่นอนในยามเช้านะคะ ดิฉันก็มาเห็นชัดๆก็วันนี้นะคะที่ตรงนี้ ท่าเรือโยโกฮาม่าที่ Japan นะคะญี่ปุ่น Now I in the Japan at Yokohama City and uh, the sun uh, I'm really happy and today so good sun. とても綺麗ですね。太陽上がったばかりので、お正月みんなここにすごいみんな混んでます。私今日本当運がいいですね。本当こんなは太陽が上がってるが思わないです。本当綺麗。とっても綺麗です。อืมก็ ซูมให้สุดๆแล้วนะคะ ตรงนี้ ตอนดวงอาทิตย์ขึ้นในแดนอาทิตย์อุทัยนะคะ นี่นะคะ เอ่อ เป็นความโชคดีของดิฉันด้วยนะคะ ปีใหม่ดิฉันไม่เคยมาตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าเข้ามาไม่ถึงนะคะ จะมาก็เทศกาลดอกไม้ไฟก็คือ อ่าแต่งชุดยูกะตะมากันแทบจะทุกปีนะคะ ด้านหลังก็คืออ่ามารีทาวเวอร์นะคะ เราถ่ายให้ดูกันชัดๆ แล้วก็หมุนกล้องกัน ชัดๆเลยนะคะ นี่เรือ เมื่อกี้กำลังนะคะแล่นเข้ามาจอดที่อ่าอ่าวของท่าเรือโยโกฮาม่านะคะ เรือลำนี้ก็เป็นเรือรับประทานอาหารเรือสำราญนะคะ เป็นเรือที่ถ้าใครจะมาก็ต้องจองเข้ามานะคะ ถ้าไม่จองเข้ามาก็อาจจะเต็มก็ได้ หรือบางคนก็ไม่ต้องจองก็ได้ แล้วก็จะมีการจัดพิธีแต่งงาน ที่นี่กันนะคะ ก็ บนนี้ก็คือเรือสำรองอย่างเมื่อกี้ที่เราได้ถ่ายทำให้ดูแล้วนะคะ ว่าเราอยู่บนชั้นบนสุดเลยนะคะ ตอนนี้อยู่สุดสุดของบนเรือที่จำลองให้เราเลยนะคะ ภาษาไทยถ้าหากพูดกี่ครั้งกี่ครั้งแล้วก็คือถ้าไม่แข็งแรงก็ช่วยช่วยดูเอาที่ภาพที่ถ่ายให้ดูนะคะ ว่าบางทีดิฉันก็บรรยายเป็นภาษาไทยไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะคะ แต่ถ้า อ่า ภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอังกฤษบางทีคนไทยเราก็ฟังไม่รู้เรื่องนะคะบางทีภาษาอังกฤษดิฉันก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เล่นเอาหลาย ๆ ภาษาก็ลำบากหน่อยนะคะเนี่ยนะคะธรรมชาติมากเลย ตรงนี้ เป็นจุดที่ดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ ถ้าใคร ดูวิดีโออันนี้นะคะ ก็คือให้มีความสว่างไสวเข้ามาหาตัวเองนะคะ มีดวงตาเห็นธรรม เห็นดวงอาทิตย์เป็นธรรมชาตินะคะ ขึ้นยามเช้า ดูแล้วสวยมากเลยค่ะ สวย สวยจริงๆนะคะ ที่ฉันถ่ายแล้ว แล้วมีไปที่ไหนก็แล้วแต่ที่ฉันถ่ายแล้ว ดูแล้วก็ยังไม่สวยถึงขนาดนี้นะคะ วันนี้ถือว่าสวยที่สุดเลย เป็นเวอร์ชั่นที่สวยมากเลยนะคะ อ่า นี่ก็เป็นท้องทะเลนะคะ นี่เป็นทะเล แล้วก็ข้างล่างก็เป็น อ่า ท้องทะเลข้างล่างเป็นสะพาน เบรดบิเชอร์นะคะ จะพูดไม่ค่อยออกอีกแล้วนะคะ หนาวมากเลย ก็ต้องใช้สองมือถ่าย สวยมากเลยนะคะ ธรรมชาติ เรา เรามาจับดวงอาทิตย์กันแล้วนะคะ วันนี้ก็จับธรรมชาติดูกัน นะคะ ถ่ายเคยถ่ายแต่ดวงอาทิตย์ตกนะคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นนี่ถ่ายที่อื่นเนี่ยไม่เคยถ่ายที่โยโกฮาม่าเลย ว่าดวงอาทิตย์ขึ้นสวยขนาดไหนนะคะ แต่เราบอกได้เลยนะคะว่าสวยมากเลยนะคะ สวย สวยจริงๆนะคะ นี่นะคะ ก็ พอดีเลยเนาะ ได้เข้าช่องของสะพานพอดีเลย อ่า ขอให้ร่ำรวยเงินทอง มีโชค มีลาภ มีแสงสว่างเข้ามาทุกคน อย่าให้อยู่ในที่มืดนะคะ ทุกคนขอให้อยู่ในที่สว่างนะคะ อ่า อย่างดิฉัน ดิฉันตอนนี้อยู่ในที่สว่างเลยค่ะ เห็นแสงอาทิตย์ อ่า สวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆ แต่เราไม่สามารถที่จะเก็บภาพได้นะคะ เพราะว่าความ ร้อนแสง ความสว่างจ้าของแสงอาทิตย์จะทำให้กล้องเรามืดนะคะ เราเก็บภาพไม่ได้ เราก็เก็บเป็นวิดีโอเอาไปไว้ชมกันเนาะ ก็เป็นทุกคนที่มาแต่ก็ไม่เคยมาที่โยโกฮาม่ากันสักคนหนึ่งนะคะ น้อยคนมากที่จะมาที่โยโกฮาม่านะคะ นี่ก็มีเรือออกไปอีกแล้วนะคะ เรือนี้จะข้ามฟากไปฝั่งคาวาซากินะคะ ก็บางคนก็ไม่ใช้ อ่า รถส่วนตัวก็จะข้ามเรือกันนะคะ ก็จะใช้เรือ ตรงโน้นก็คือสถานีนะคะ หลังเรือลำใหญ่เป็นสถานีค่ะ อ่า เรือท่าเรือ นะคะ ก็ ไม่ ไม่ทราบว่าคนละเท่าไหร่นะคะ ดิฉันก็ไม่เคยข้ามไปสักทีนะคะ ก็จะมีออกไป แต่ว่าถ้าอยู่ตรงโน้นก็ ออกไปท้องทะเลใช้เวลาไม่กี่นาทีก็แค่พันเยนนะคะ เคยนั่งออกไป นั่งออกไปชมวิวแล้วก็นั่งกลับมาเฉยๆนะคะ นี่นะคะ ขึ้นให้ท้องฟ้าสว่างนะคะ หัวเรือทุกคนก็จะมาวิ่งกันออกกำลังกาย นะคะ ดิฉัน ในเมื่อมาถึงแล้วไม่ยอมแพ้นะคะ ยังจะต้องขอถ่ายอีกนิดหนึ่ง กับความสว่างของดวงอาทิตย์นะคะ นะคะเราจะจบกันตรงภาพที่ดวงอาทิตย์นะคะเดี๋ยวเราจะหมุนกล้องไปให้รอบๆนะคะ ว่า หนาวดีจังเลยนะขนาดดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ โทรศัพท์ก็โดนลมนะคะ นะคะ อ่า ก็ทุกคนก็ขอให้มีแต่ความโชคดีนะคะถ้าดูวิดีโอแล้วก็ นึกถึงว่าเออครั้งหนึ่งทุกคนได้มาที่เมืองโยโกฮาม่าแต่ยังไม่ได้มีโอกาสขึ้นมาบนเรือลำนี้นะคะเรือที่จำลองไว้ให้ดูนะคะก็จะมีแต่ว่าถ่ายแต่ว่าตึกแลนด์มาร์คโอเคถึงแล้วนะตึกแลนด์มาร์คเออแต่ว่าไม่ไม่ได้ขึ้นมาถ่ายข้างบนนะคะ แล้วมีเทศกาลอาหารไทยก็มีโอกาสมาก็มากันนะคะคนที่อยู่ที่โยโกฮาม่านะคะแต่ดิฉันเองคงไม่ได้มานะคะ ยามสว่างไสวกับ ดวงอาทิตย์นะคะ ก็เอาละได้มุมอีกแล้ว สวยมากนะคะดิฉันก็จะจับอยู่แต่ดวงอาทิตย์ ตอนนี้มีเรือวิ่งอยู่ข้างล่างนะคะ พรีเซนเตอร์ก็คงได้เก็บภาพได้เยอะมากนะคะ ว่าจะไม่อยู่สว่างก็อยู่จนดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะออกมาตอนตีสามสามสิบนาทีจากฮิโนเนอ่าดิฉันอยู่ใกล้ๆฮิโนเนโจนะคะเดินมา ทำไปทำมาก็อยู่กันถึงสว่างนะคะ ก็ได้เห็นดวงอาทิตย์กันเต็มๆบรรยากาศนี้หายากนะคะที่ทุกคนจะ บ้าอย่างดิฉันที่ออกมานั่งถ่ายดูว่า ดวงอาทิตย์ขึ้นส่วนใหญ่ก็จะมากันตอนปีใหม่ดิฉันก็ไม่ใช่นะคะมา วันนี้ถ้าใครดูนะจะดูกี่ครั้งกี่ครั้งขออวยพรบอกว่า Happy New Year ก็แล้วกันนะคะว่าขอวันนี้ขอให้เป็นวันใหม่และเป็นได้แต่สิ่งใหม่ๆนะคะใครทำงานก็ขอให้มีแต่ความโชคดีใครเดินทางก็ขอให้มีแต่ความโชคดีใครที่มีเงินก็ขอให้มีเงินเยอะๆใครที่ยังไม่มีเงินก็ขอให้ร่ำรวยนะคะ อย่างดิฉันดิฉัน ไม่ร่ำรวยมากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าพออยู่ได้นะคะพอเพียงนะคะสำหรับตัวดิฉันนะคะเพราะว่าทำมาหากินนะคะ มีโอกาสก็จะไปเที่ยวบ้างแล้วก็ทำงานบ้างนะคะชีวิตที่เกิดมาครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้เวลาหน่อย ว่า อ่า นี่นะ เราได้ไปเที่ยวหรือว่า เอ่อ ไปแต่ละประเทศ อ่า ใช้ให้คุ้มนะคะ ใช้เวลาให้คุ้มที่เราได้เกิดมาเป็นคนนะคะ ไหนๆเราก็เป็นคนแล้ว เราก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับความที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ อย่างดิฉันคิดว่า เอ่อ ชีวิตยังไม่คุ้มค่านะคะ ยัง ยังเหลือ ยังเหลือ เหลือ เหลือที่จะ อ่า ดูโลกได้ อีก งั้นไม่ทราบว่าจะนานเท่าไหร่นะคะ แต่ถึงแม้ดิฉันจะลาโลกนี้ไป แต่วิดีโอนี้ก็คงยังอยู่สภาพเดิมนะคะ ยังอยู่คงสภาพให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่านี่ดิฉัน อ่า ชื่อนะคะ อ่า ญี่ปุ่นก็ ยามาโมโตะเซโกะนะคะ ได้ถ่ายพรีเซนเตอร์มานะคะ ตอนนี้หล่อน
หนาว
น้ำมูกไหลนะคะ อ่า เดี๋ยวจะดูหน้าพรีเซนเตอร์ไหมคะ กับดวงอาทิตย์นี่ค่ะ ขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะคะ เมื่อกี้หล่อนเก็บภาพกับดวงอาทิตย์ไม่ทราบว่าเก็บภาพได้ไปถึงไหนนะคะ เอาเลยละค่ะ ตอนนี้ดู
นะหนึ่ง
ดูสภาพหล่อนนะคะ มือดิฉันก็แข็งเหมือนกันนะคะ
กลับบ้านเถอะ
อ่า <laughs> เป็นไงดูสภาพหล่อนอยู่ในตอนนี้น่าจะเป็นห้าองศานะคะ อ่า
กลับบ้านแล้วเถอะ
และทีหลังหล่อนจะชวนอีกไหมอยากจะทราบดูนะ ดูให้ดีนะดีนะคะ นี่แหละ คนชวน้
โอ
นะคะเดี๋ยวก็
กลับบ้านเราเถอะ
นี่เห็นไหม
หนาว
หล่อนบอกว่ากลับบ้านเราเถอะแล้วนะนะ
ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้หล่อนบอกหนาวมากนะคะ บอกหนาว หนาว เออ จับให้หน่อยสิจับมือเลย
มัน
เดี๋ยวจะให้ดูสภาพ
จับกล้องไม่ได้
เอาเลยล่ะค่ะ มาทางนี้เลยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เราก็จะให้ดูสภาพเราเหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สภาพแบบไหนดูสิคะเนี่ย
ต้องจับสองมือมือเดียวนะ
เออไม่เป็นไรหมุนมาทางนี้ค่ะ
หนาว ไม่ได้พูดมันหนาวจะน้ำลายที่หู
นะคะ ให้ดูดวงตะวันให้หน่อยนะ คุณน้องเนี่ย ดูหน่อยว่าสภาพเนี่ย จมูกแดงหน้าแดงหมดแล้วค่ะเนี่ย ดูมือสิคะเนี่ยว่าเป็นสีอะไร ปรากฏว่า โอ้โห สุดหนาวนะคะ จมูกเนี่ยแดงหมดเลยค่ะ นี่นี่นะ